สวัสดีจ้า <coughs> สวัสดีเด้อ สวัสดีเพื่อนๆเด้อ นี่จ้า วันนี้ได้ต้อนรับน้องใหม่อีกแล้ว ต้อนรับน้องใหม่ อะไรนะ สุขสมใจปองเจ้าค่ะ สวยไหมสวยไหม ต้อนรับน้องใหม่สวนยายจอย สุขสมใจปอง สุขสมใจปองเจ้าค่ะ สวยไหม ต้อนรับน้องใหม่เข้าสวนยายจอยอีกเด้อ มาวันนี้ ยายจอยพามาชมสวนอีกแล้ว นี่ อะไรนะ เงินไหลมาขาว เงินกำลังจะไหลมา แตกใบสวยด้วย กำลังจะไหลมา กำลังจะไหลมาบ้านยายจอย นี่ ต้นอะไรนะเนี่ย มันสวยนะ มันเป็นสีชมพูเพื่อนๆดูดิ ต้นอะไร ยายจอยยังไม่รู้จัก ยังไม่ได้ ค้นหาเลยว่ามันคือต้นอะไร ไอ้นี่มันพลูด่าง พลูด่าง พลูด่างอ่ะ ไอ้นี่ก็ พลูด่างใช่ไหมเพื่อนๆ ยายจอยไม่ค่อยรู้จักเด้อ แต่มันสวยอะดูที่ใบ พลูด่างขาวหรือเปล่าเนาะ นี่นี่สวยเห็นไหม มันแตกออกใหม่ ยายจอยก็เลยมาแยกต้นมันเนี่ย แยกต้น เอ่อ พวกพลูด่าง อันนี้ก็พลูด่างมาแยกต้นเอา มันออกง่าย มันออกง่ายนะพลูด่างน่ะ นี่ไงนำเสนอน้องใหม่วันนี้สุขสมใจปองมาเข้าสวนใหม่นะจ๊ะ นี่ อืม อะไรนะอัญมณีจ้ะ เมื่อก่อนยายจอยบอกผิดไป บอกว่าแสงเงินแสงทองไม่ใช่นี่มันอัญมณีใช่ไหม อัญมณีแดงนี่ สีสวยไหม สวยไหมสวยไหมค่ะ สวยไหมนู่น ไอ้นี่มันต้นอะไรนะ แสงเงินแสงทองแดงเห็นไหม แสงเงินแสงทองเป็นสีแดงสวย ใบก็สวย แสงเงินแสงทอง ไอ้นี่ไอ้นี่ ไอ้นี่เงินทองเต็มบ้าน พ่อค้าเขาบอกมานะ ยายจอยก็ไม่รู้จักหรอกพ่อค้าเขาบอกมาว่า เงินทองเต็มบ้านนี่ เห็นไหมไอ้นั่น อืมแสงเงินแสงทองนู่นสุขสมใจปอง นี่ก็แสงเงินแสงทอง สวยไหมนี่เผือนสวยไหม แต่จอยไม่ค่อยได้ยุรดน้ำเลยตึงมัน มันเยี่ยว นี่อะไรนะวินสัน วินสันด่าง ใช่ไหม ไม่ใช่ก็ขอโทษทีเด้อแต่จอยไม่รู้จัก อืมอันนี้ก็ น่าจะเป็นแสงเงินแสงทองเนาะ เมื่อกี้ต้นใบนางเป็นเป็นสีทองเลยนะ นี่จอยไม่รู้เลยตัดออกเลยนี่ไงใบทอง แสงเงินแสงทองจริงด้วยใบเป็นสีทองเลยเห็นไหมเนี่ย นี่ สวยไหม แสงเงินแสงทอง มีเทพนิมิต ออกใบใหม่เยอะเลยนะ เทพนิมิตยายจอยเนี่ย อืมอันนี้ก็ วินสันไหม นี่พี่น้องแหละวินสันไหมนี่ วินสันด่างหรือเปล่าหรือต้นอีหยังนี่ ลายสวย ลายเจ้าทั้งสวยนี่ เจ้ากรุงไกเซอร์ มาจากใต้นะเนี่ยจากนคร สวยไหมสวยไหม เจ้ากรุงไกเซอร์ เห็นไหม อันนี้ อันนี้กวน กวนอิมเหรอ นี่กวนอิมยายจอยเห็นไหมอ่ะ มาจากนครเหมือนกัน กวนอิมกวนอิมอันนี้ปูด่าง ราชินีหินอ่อน เอ๊ะสีสวย อันนี้กวนอูจ้ะ กวนอูมาจากนคร วิกำลังจะ ออกใหม่พี่น้องกำลังจะออกใหม่นี่นี่นี่ ออกใหม่แล้ว นั่นกำลังโผล่มาใบใบใบ ใบกวนอู อืมกำลังจะออกจ้ะ กำลังยอกใบไม้แล้วพี่น้องเออ อันนี้ต้นหัวแดง หัวแดงมาจากใต้ อันนี้ห่อเงินห่อทอง ห่อเงินห่อทองยายจอย ขึ้นนะลูก ขึ้นมาห่อไว้นะลูกนะ สวยไหมสวยไหม อันนี้ฮกหลงฮกหลงยายจอยนี่ออกออกใบใหม่ สวยไหมฮกหลงนั่น อืมอะไรนะเนี่ย ถุงเงินถุงทอง เดี๋ยวถุงนี้เหี่ยวก็ถุงอื่นขึ้นมาเนาะขึ้นมาแทนถุงเงินถุงทอง นั้นก็พลูด่าง มันพลูด่างมันมีหลายพลูด่างเนาะ ไอ้นี่ไอ้นี่อีเหนา อีคุณเหนานี่คุณเหนา คุณเหนาสวยไหมสวยไหมพี่น้อง นี่ฮกหลงยายจอยนี่ฮกหลงสีชมพู งามเนาะงามเนาะ นี่ใบใหม่ ใบใหม่มันสีเขียวฮกหลงยายจอยนี่ อันนี้สีชมพูอันนี้สีเขียว ขาวเขียว ตอนเลี้ยวกันพี่น้องเอ้ย มันยังไม่กัดซี่มา อืม อันนี้อีก ไอ้นี่ยายจอยไม่รู้จักนะ เนี่ย เพื่อนเพื่อนรู้จักไหมนี่บอกมาทีนี่ตอนไหนไรนี่ บอลอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เออยายจอยไม่รู้จัก อันนี้อันนี้เอออันนี้อีกเนี่ย เนี่ยพี่น้องสวยไหมนี่ แต่ว่ายายจอยไม่รู้จักเด้ สองตอนนี้ นี่ สวยไหมลายสวยไหม นี่ อันนี้ใบใหม่มา ลายจุดขาวๆนี่สองต้นนี้ไม่รู้จัก นะ อันนี้ก็ฮกหลงฮกหลงมาจากใต้ ตอนแรกมาใบสีขาวนี่ ใบสีขาวใบก็เหี่ยว ใบใหม่ก็ขึ้นมานี่ ใบใหม่ขึ้นมาเป็นสีเขียวอยู่เด้อ เดี๋ยวเป็นสีขาวแล้วมั้งอืมนี่ใบใหม่ขึ้นมา เห็นไหม กวนอูสวยนะเธอเนี่ย เธอกำลังจะ ออกใหม่แล้วนะเห็นไหม พี่น้องเห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยออกใหม่มาแล้วออกมาหน้าออกมาหน้าแตกใบใหม่ ไอ้นี้ต้นอะไรเนี่ยเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนรู้จักไหมเนี่ย เออ ยายจอยไม่รู้จักเด้ต้นนี้ เดี๋ยวมันโตก่อน เนาะ มันโตก่อนค่อยรู้ว่าต้นอะไรค่อยถาม นี่อันนี้พลูด่างยักษ์ นี่ออกใบใหม่มาเยอะเลยนี่ โอ้โหแต่ละใบดู ใบใหญ่ๆบึ้ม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 พี่น้องนี่พลูด่างยักษ์ มันไม่ได้โดนแสงนะนะ นี่ใบใหม่ทั้งนั้นเลยนี่ นี่ใบใหม่ แตกยอดใหม่พี่น้องแตกยอดใหม่มา นี่ แตกยอดใหม่มาเยอะเลยนี่ พลูด่างยักษ์ ยักษ์ใหญ่บึ้มบึ้ม อันนี้ อันนี้อัญมณีแดงไหม เนี่ย ตอนซื้อมามันต้นเล็กนี่มันใหญ่ไหม มันออกลูกไปสอง ตัดไปสองต้นแล้วเนี่ยแยกแยกค่ะแยก เนี่ยอัญมณีแดงสีชมพู ออกแดงแดง สวยใบใหญ่ ใบใหญ่มากเนี่ย อัญมณีแดงใช่หรือเปล่า อืมสวยใบใหญ่ใบใหญ่สมบูรณ์มากต้นนี้สมบูรณ์มาก อืม ไอเนี่ย วินสันในจอยไหมเนี่ย พี่น้องเนี่ยใช่ไหม ใช่วิลสันด่างหรือเปล่า อันนั้นน้อง น้องพลูด่างแอบอยู่ ที่มันแคบท่านผู้ชมที่มันแคบ นี่ เห็นไหม สวนยายจอยนี่อัญมณีแดงแยกมา จากตัวแม่มัน นี่เห็นไหมสีสวย สวยจิชมพูก็มีแดงก็มีนี่นี่ ต้นนี้อีกเนี่ยแยกมากำลัง ใบกำลังจะบาน อันนี้น้องใหม่น้องใหม่น้องใหม่สุขสมใจปอง สุขสมใจปองไหมพี่น้อง เนี่ยสวยไหมสวยไหม สวยไหม สวนยายจอย ไอ้นี่ ออกใบใหม่แล้วนี่ ใบอ่อน ออกเยอะด้วยท่าทางจะออกเยอะนะ เงินไหลมาด่างขาว ไหลมาเยอะๆนะลูก เงินกำลังจะไหลมาไอ้นี่ต้นอะไรเนี่ย สวยนะต้นนี้ ก้านมันสีชมพู ชมพูสวย น่ะ สวนยายจอย มาแหล่สวนกันพี่น้องเออ ต้นไหนที่บอกชื่อไม่ถูกก็ไม่เป็นไรเนาะ มือใหม่ มือใหม่หัดขับมือใหม่หัดปลูก นี่ ด่างขาวไม่รู้ต้นอะไรนี่ สวยสวย นี่ก็สวย พลูด่างลายหินอ่อน อันนี้ก็งามบุ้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 มพลูด่างยักษ์ ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ น้องกวนอิม สวยนะเธอ เธอสวยเนาะ ขึ้นมาเยอะๆนะลูก น้องกวนอูขึ้นแล้ว นั่น ต้นอ่อนใบอ่อนขึ้นแล้วแตกแล้วจ้า แตกแล้ว อีก อีกกี่วันวันสองวันคงโผล่มาเยอะแล้วเนาะ ดู ต้นอื่นก็ออกใบออกลูกมาเยอะ ออกมาเยอะเยอะ นี่ ห่อเงินห่อทอง ห่อเงินห่อทองยายจอยนี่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 สวยไหม ห่อสวยไหม นี่ วัวแดงน้องวัวแดง เจ้ากรุงไกเซอร์ นี่ออกใบใหม่มาสวยบอสวยบอ สวยไหมอะคะ ดูสิ แสงเงินแสงทอง โอ้สวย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  สวยงามพระรามแปด สวยงามพระรามแปด สวยงามพระรามแปดพี่น้องเฮ้อหกหลง หกหลงไอ้นี้นี่ อันนี้ไม่รู้จักเลยสองต้นเนี่ยนะ ต้นนี้ก็สวยนะ ออกใบใหม่มาลายสวยด้วย ใครรู้จักมั่งเนี่ยบอกยายจอยที นี่อีกเนี่ย สาวน้อยปะแป้งไหม เนี่ยสองต้นนี้ไม่รู้จัก อันนี้น้องอีเหนาน้องอีเหนา คุณเหนาคุณเหนา คุณเหนาออกออกใบไวๆเด้อ สวนยายจอย สวนยายจอยพี่น้องเลย เป็นบางชื่อยายจอยไม่รู้จัก โทษก็โทษด้วยด้วยอุ้ยใบนี้ใบอุดมสมบูรณ์เนี่ย อัญมณีแดง สีแดงสวยสดใสเลยนี่ มีสีชมพู สีแดงและเลือ อุดมสมบูรณ์เลย นี่น้องใหม่ สุขสมใจปอง เจ้าค่ะ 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 เนี่ยวันนี้ภูมิใจเสนอรับน้องใหม่แค่นี้ละจ้า ต้นไหนที่ยายจอยไม่รู้จักชื่อหรือบอกผิดก็ขอโทษนะจ๊ะ ยายจอยมือใหม่ หัดขับมือใหม่หัดเลี้ยง จ้า นี่ สวยไหมจ้าสวยไหมจ้านี่ สวยพี่น้องเลยนี่ การมันสวยนะ การมันที่ชมพูที่ออกแดงแดงชมพู เออสวยสวยตอนนี้ก็สวย แต่ยายจอยไม่รู้จักชื่อเด้ตอนนี้ก็ ซื้อประความสวยนี่ พอเข้าร้านตอนนี้สะดุดตาก็ซื้อเลย สวยสะดุดตา ตอนนั้นก็สะดุดตา สุขสมใจปอง นะสะดุดตายายจอยเพนี่ตีเซอร์มา เนาะ สะดุดตาสะดุดใจ นี่ ขาว เงินไหลมาขาว เงินกำลังจะไหลมา กำลังจะไหลมานี่สวยไหมสวยไหม จ้าต้อนรับน้องใหม่แค่นี้ก่อนนะจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะจ๊ะเพื่อนๆจะจอยพูดชื่อผิดก็ไม่เป็นไรเนาะ จอยยังไม่รู้จักชื่อมันเฉยๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจอยด้วยเด้อ จ้าแค่นี้ก่อนเด้อชมสวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยววันหลังถ้ามีน้องใหม่มาจะถ่ายให้ดูอีก ยายจอยบ้าเห่อ นี่สุขสมใจปอง สวยไหม สวย สวยสวยสวยพี่น้องเอ้ยแค่นี้ก่อนเด้อบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า แค่นี้ก่อนเด้อค่อยเจอกันใหม่นะจ้า นี่ นี่สวยบอ แค่นี้ก่อนเด้อบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะต้อนรับน้องใหม่อีกคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า